อ้าวพระราชโอรส
ย้อนมายังลานซ้อมดาบของบ้านราชคูเนียมที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อนะฮะ น้องแบงค์ครับนพพลพรทวี
อ้าว
มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง
มา ลงมา
โอ้โห
ปาฏิหาริย์แห่งความรักชมการแสดงกันต่อนะฮะ
เอ้าเป็นอะไร เป็นอะไรอะ
เออ ไอ้นั่นก็พลอยไปด้วย
เนิน
ดูไอ้นำดู
เอาที่อย่างนี้มันไม่ดีคนเยอะแยะมาไอ้หนูมา
เนิร์ด
ไอ้หนู
เออเอา
ไอ้น้ำมากูดิมา อะไรวะราชโอรสดีๆพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยดีๆไอ้นำกู
ไอ้หนุ่มเสริมเดชเพชรน้ำหนึ่งพร
เฮ้ย
มาแล้ว
ทวีครับ
ครูมาแล้วเว้ยเฮ้ยพอ
มีความสำคัญอย่างไรท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ครูว่าครับ
ความสุขครูเนียม ล้น เปี่ยม ยิ่ง นัก
อ้าวโอ้โห
เฮ้ย
โอ
เป็นอะไรล่ะพ่อ
้
อะไรเนี่ย
ไอ้หนึ่ง
ครับ
ถ้าร้องอย่างนี้กูไม่ถึงปีหน้าจริงนะเนี่ย
ทำไมเล่า
ไอ้เวนโอ้โหเสียงกูแทบจะมรณภาพเลย
ไม่ยอมตายที่จะมรณะ
ยัดหาท่อไอ้เสียรถเครื่องเข้าไปไงวะ
อันนี้เดียวพอ
ไอ้หนึ่ง
ฮะ
กูขอร้องอะไรได้ไหม
อะไร
มึงร้องบ่อยๆเถอะ
ทำไมอ่ะ
พ่อกูได้มรณะทิ้ง
ไอ้นี่ก็ซ้ำเขาเลยเชียวไอ้เวน
หยอกหยอก
เออ
ความสุขครูเนียมล้นเปี่ยมยิ่งนักเมื่อมองสิทธิรัก ทั้งหลาย จะใหม่หรือเก่า ฝีมือก้าวไปไกล ช่างดีกว่าใคร เต็มคัน มองเจ้าธน
มันพูดูอะไรเนี่ย
ดูอิ่มหนำ
เอาเนี่ยก็ แล้วมันก็ชอบมานั่งใกล้ตีนมันเนาะ
กูผิดอะไรเนี่ย
มึงเห็นไหมเนี่ย
เอาเขาก็คุยกันไง มันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
มันแค้นมึงก็สิมึง คอยแซวมันว่ามันมีเมียเยอะ
กูยังไม่ได้พูด
พ่อมึงอะ
มองเจ้าธนู ก็ดูอิ่มหนำหันมองบุญนำไม่นาย
ไอ้นี่คบยาก
เห็น ใจ ถนัด องค์ทัศนัย ชื่นชม สมชายเหนือชั้น
ผมรู้บุญนำรักเนินน้องจ๋าอย่าได้เมินมันได้ไหม เจ้าควรบรรเจิดเปิดหัวใจ อินนำมันหมายรักมัน มองเห็น
นางเคียงข้างธนูเขานั่งเคียงคู่ รักใคร ส่วนเราบอกรัก
มาสิ
เอาอีก
ทีกูก็ฟันขาขาดเลยนะ
ส่วนเราบอกรักเธอขับไล่ ไม่หันมองชายเยี่ยงฉัน
ไม่รู้ของใคร
เรื่องเพลงดาบ ไม่มีใครเทียมผม ศิษย์ครูเนียมเรียนรู้
โอ้โห
มาคอยฟังคำจดจำครู ไม่เคยลบหลู่ดื้อรั้น
ลิ้นดีจริงๆกลัวลิ้นกล้ำเป็นกล้ำลิ้นกรอบเป็นกรอบ
โอ้โห
ลิ้นดีอย่างนี้มึงเชื่อพ่อเชื่อว่า
ทำไม
โตไปติดพี่ขวดแน่เนี่ย
เอาอีก
ติดในเรื่องการแสดงไง พี่แสดงดีอยู่แล้ว
ดีมาก
หนูไม่เคยว่าพี่หรอก
ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่เขาแสดงดี
อย่าดื้อด้านสาบานดาบ
ไปสาบาน
บอกครูให้ทราบทุกสิ่ง
แม่ให้ลูกศิษย์สาบานลงไปไหนนักหนาล่ะ
ประจักษ์ จะรักกันจริง ขอบคุณครับ
ไม่ทอดไม่ทิ้งไม่สถาน
ของเขา ไม่ต้องไปร้อง
ร้องได้เหรอแกเนี่ย
เอากูลิเกในขวด ไอ้ยี่ป่ากูนึกว่ากูมาขายข้าวโพดคั่วไง
ไม่ใช่ก็อยู่มากี่สิบปีไม่เคยเห็นจะค่อยร้อง
เนี่ยกูชอบจังอะแม่ขนุนเนี่ย
เดี๋ยวไปถวายพ่อแก่ก่อน
ว่า
ไปถวายพ่อแก่
ชอบใช่ไหมแม่ขนุนเนี่ย
เดี๋ยวดึกๆนี้ยังถวายพ่อแก่อีกเหรอ
ถวายพ่อแก่
ไอ้หนึ่งกูก็แก่นะเนี่ย
มึงจำไว้เลยพ่อมึงชอบแม่ขนุน
ทำไมพี่
เวลาตายไง ไอ้เด็ก
ชอบว่าพ่อกูจังเลยมึงเนี่ย
ว่าจะประจักษ์รักกันจริงๆ
จะไปเฮ้ย อะไรเนี่ย
เราสาบานปืน
วงแตกเลย
เขาสาบานดาบกันแกเล่นอะไรของแกเนี่ยพ่อ
ก็กูมีปืนกูไม่มีดาบ
เขาสาบานดาบกันเนี่ย
ก็เรื่องของมึง
บอกดิ
แล้วมันเปี้ยงป้างโดนใครมาตายทำไงเนี่ย
ไม่มีใครกลัวหรอกนอกจากไอ้ขวด
ทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นละกลัวปืน
เป็นใครไม่กลัวบ้างละปืน
กูไม่กลัวกูไม่ได้ทำอะไรใคร
แล้วผมทำอะไรผมก็ไม่ได้ทำ
สบาย
ไอ้นี่แสนรู้จริง
ๆ พี่ก็อย่าไปเถียงเขาสิเถียงมันก็แสดงอาการนิ่งๆอย่างผมนี่
นิ่งๆไว้
ตายฟรีเนี่ยมึงคู่เนี้ย
ไอ้นี่ตัวดีเลยเนี่ย
จะประจักษ์ จะรักกันจริง จะไม่ทอดทิ้ง ให้สถาน
หากใครเป็นบิด คิดตะแบง ขอให้ตายด้วยแรง สาบาน
สาธุสาธุให้เราเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปนะ
เฮ้ย